คราวนี้นะครับมาถึงราศีกันย์บ้างนะครับชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายนนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้โอ้นะครับชาวราศีกันย์ช่วงนี้จริงๆแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีในชีวิตนะครับเพียงแต่ว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เรียบๆสบายๆเนิบๆในชีวิตนะครับเอาเวลานี้นะครับไปใส่ใจเรื่องครอบครัวเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องการพักผ่อนการดูแลตัวเองจะ work ที่สุดในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงาน ในดวงบอกว่าคุณก็จะทำงานเรื่อยๆเรียบๆอยากเปลี่ยนงานแต่ก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยอยู่ที่เดิมนะครับรวมถึงช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของการบริการคนอื่นเพราะฉะนั้นด้วยหน่วยงานของคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนที่ไปรับผิดชอบชีวิตชาวบ้านไปบริการชาวบ้านก็เลยทำให้งานบางครั้งมันก็มากองเต็มตัวคุณนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคุณเองเนี่ยก็เป็นที่รักของทุกคน จึงมีคนพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือถ้าคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะครับเพียงแต่ว่าข้อเสียคือคุณไม่กล้าขอความช่วยเหลือใครอันนี้ไม่ดีครับต้องขอความช่วยเหลือกันบ้างนะครับและจะส่งผลดีช่วงจังหวะนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องการเงินการเงินคล่องตัวครับเพียงแต่ว่าช่วงจังหวะนี้จะเสียเงินเสียทองในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือสังคมนะครับมากเกินไปนะครับและในบางครั้งคุณจะถูกหลอกจากคนที่อายุน้อยกว่านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเสียเงินเสียทองในเรื่องของที่อยู่อาศัยครับไปผ่อนบ้านผ่อนที่ดินในช่วงนี้นะครับ คราวนี้ถ้ามองในเรื่องของ ความรักสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นคนที่เป็นโสดอยู่เนี่ย เรื่องความรักก็คงไม่คืบหน้าไปเท่าไหร่นะครับ มีแต่คนเดิมๆคนเก่าๆที่วนเวียนแต่ว่าถ้าเลิกไปแล้วก็คงจะ มีสภาพที่เรียกว่าอาจจะกลับมานะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะมีอะไรกลับมาก็คงจะเป็นช่วงประมาณปลายๆเดือนนู่นแหละครับแต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็โสดไปก่อนนะครับถ้าเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับช่วงต้นๆเดือนเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเท่าไหร่นะครับแต่จะไปมีเวลาให้กับครอบครัวดีๆก็ช่วงปลายเดือนไปแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นคราวนี้นะครับเท่าที่ดูจากดวงเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อชีวิตครอบครัวแล้วเนี่ยครับในช่วงจังหวะนี้การกลับไปหาญาติญาตินะครับการรวมญาติการรำลึกถึงความหลังการเจอเพื่อนเก่าพวกนี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวราศีกันย์ครับ อ่าคราวนี้ถ้ามองเรื่องสุขภาพชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้นะครับสุขภาพค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหัวเป็นไมเกรนมีปัญหาด้านสายตานะครับส่วน สุขภาพด้านอื่นคงไม่มีอะไรนะครับเรียกว่ามีปัญหาแค่นี้ซึ่งอาจจะมาจากเรื่องความเครียดมีเวลานอนพักผ่อนให้เยอะขึ้นก็น่าจะส่งผลดีนะครับ อ่ะคราวนี้ต่อไปนะครับคำแนะนำสำหรับชาวราศีกันย์ช่วงนี้นะครับก็คือคำว่าการอยู่ท่ามกลางคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ท่ามกลางคนที่เขารักเรานะครับอยู่ท่ามกลางญาติพี่น้องที่เรารู้สึกดีจะเป็นการฟื้นฟูสุขภาพและก็มีช่องทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะก้าวหน้าในชีวิตครับ